ทุ่งทานตะวันของอนะครับ ทานตะวันและคอสมอส ตอนนี้อปลูกแบบไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ ไม่เหมือนใคร คือปลูกผสมผสานเพื่อ จะให้มันมีดอก ต่อเนื่อง แล้วก็ มีหลายชนิด กกเดียวกันเนี่ยอจะปลูกคอสมอส คอสมอสก็เอาแบบ คละสี เนี่ยทานตะวันจะอยู่ข้างล่าง คอสมอสก็จะอยู่ข้างบน นะครับ เนี่ย ผักเอาไปกินได้นะนี่ ขึ้นชอบขึ้นตามชายน้ำ เนี่ยนี่คือคอสมอส จะออกดอกทานตะวันยังไม่ออก คอสมอสออกก่อน เฉยเลย ออกไวมากเลยต้นนิดเดียวก็ออกแล้ว ตอนนี้คอสมอสออกกัน เต็มเลย อาจจะเป็นเพราะอ๋อใส่ปุ๋ยเร่งดอก เร่งดอกไปอ่ะมันต้องเร่งเอ่อ น้ำหมักแบบชนิดที่เป็นยูเรีย เร่งให้โตก่อน ทีนี้ไปใส่ทุกทุกอย่าง มันก็เลยออกดอกไวเลย เนี่ย สีเข้ม มีพันธุ์สีเข้มสีอ่อน ได้ดูคอสมอสก่อนแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็ทานตะวัน ออกดอก ตอนนี้คอสมอสออก ออก ที่จริง ต่อไปก็คงเป็นทุ่งคอสมอสโดยตรงเลยแหละเพราะว่าถ้ามันเป็นอีแบบเนี้ย ต้นเตี้ยนิดเดียวแล้วออกเนี่ย มันแบบนี้ไม่ได้นะ ปลูกแบบนี้น่าจะได้แต่พันธุ์แล้วนะ มันไม่เป็นทุ่ง ต้องหว่านเดี๋ยวออต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ให้ได้ก่อน เมล็ดพันธุ์ได้แล้วต่อไปก็จะคอสมอสต่างหากเลย เป็นทุ่งเลยหว่านให้เป็นทุ่งเลย ดูแล้วเนี่ย ไอ้คอสมอสนี่มันน่าจะ ดินไม่ต้องปุ๋ยมากมันก็ออกดอกได้ น่าจะปลูกง่าย เนี่ยสีชมพู พอมองกล้องแล้วมันทำไมเป็นสีออกขาวๆก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยชมพูมากเลยนะ เนี่ย เข้มชมพูเข้มพอโดนกล้องกลายเป็นไม่เข้ม อืมต้องมาจิ้มดูใกล้ๆเลย ไม่งั้นมันไม่เข้ม นี่คือคอสมอสทั้งนั้นเลย เตรียมตุมๆเตรียมจะออก มันจะผสมผสานหลายแบบหลายพันธุ์ ทานตะวันก็ยังไม่ขึ้น ยังยังไม่มี กกนี้ทานตะวันขึ้นช้าไปหน่อย คอสมอสคุมหมดเลย อืม อืม มีสีแปลกๆ นี่ออกดอกเป็นกระจุกเลยสวย มันโผล่มาพ้นต้นทานตะวันขึ้นมา ก็มีดอก ทานตะวันยังไม่มีดอกแต่คอสมอสให้ดูดอกแล้ว อืม แถวนี้ทานตะวันมันต้นใหญ่ดีจังเลยมันงาม งามมากเลย คอสมอสก็เลยไม่แซง นี่ ใหญ่เป็นบ่วงแล้วก็มะเขือเทศกำลังจะมี เดี๋ยวให้ได้เมล็ดพันธุ์ ทานตะวันจะมีแต่แถวบนนี่ไง แล้วก็ ดาวกระจาย ดาวกระจายก็ออกดอกแล้ว ทำไมมันเหลืองก็ไม่รู้นะ เนี่ยหน้าความลงเนี่ยทานตะวัน ใหญ่กลมใหญ่เบ้อเร่อเลย จะได้พัน ดอกใหญ่ นี่คือดาวเรือง ดาวเรืองแบบ โบราณ ดอกเล็กแต่ดก ดาวเรืองแบบนี้ขยายพันธุ์ได้เลยไม่ต้องไปเขาไม่ได้ตัดต่อ พันธุกรรม ตอนนี้มันเย็นแล้วครับ หกโมงเย็นกว่าแล้ว มันคว่ำหน้า ก็มีอยู่นิดหน่อย ข้างบนนี่เท่านั้นแหละ ข้างล่างมันเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ไง ดาวเหลืองต้นนี้ กำลังจะออกดอกแล้ว มะเขือเทศ มะเขือเทศได้ ได้ลูกแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวก็กินได้แล้ว มะเขือธรรมดาก็มีคู่กับมะเขือเทศเลยเนี่ย ต้นเดียวกัน มันหลุมของ โอ้โห นี่ เพี้ยอะไรกินซะละ เนี่ยดอกฟักแฟงกำลังล่าม ทอดยอดไปแล้ว เดี๋ยวก็ได้กิน เนี่ยยอดฟักแฟง นี่ดาวกระจาย ดาวกระจาย ต้นที่ใบใหญ่ๆ ดาวกระจาย ไอ้คอสมอสนี่ ใบเล็กๆนี่เป็นฝอย ทานตะวันกำลังเริ่มบาน อันนี้เริ่มบานแล้ว นี่ คอสมอสซ่อนอยู่ใต้ ดอกทานตะวันนั่น เริ่มบาน ตูมอยู่ อืม นี่คือคอสมอส ทานตะวันต้นนิดเดียวนั่น เพราะว่าหยอดใหม่ไง มันไม่ขึ้นก็เลยต้องหยอด อืม อันนี้เป็นทานตะวันแบบชนิดพุ่ม ออกดอกรอบต้น อันนี้ไม่รู้เป็นไงแป๊บเดียวมันห้อยออก มันก้มหน้า แต่ต้องรอแดดตอนเช้ามาก่อน นี่มันจะมืดแล้วครับ ใกล้จะมืดแล้ว แถวเดียวตรงเนี้ย อ๋อ ปลูกแถวเดียว บนขอบไหลทางอะ แล้วก็อันนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มันโดนคุมอยู่แต่ต้นเลยไง กอไผ่มันคุม ก็เนี่ย เดี๋ยวจะจัดการ กอไผ่แล้ว นี้ก็เอารถแมคโครมาตัดได้แล้วตรงเนี้ย ตัดกอไผ่ลงแล้ว สองกอแล้ว